ครับก็สวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกคนเลยนะผมนี่ก็อยู่ผมทศกัณฐ์นะก็อยู่กันในเกม Point Blank ก็จะมาเล่น Point Blank โชว์กันนะอุ้ยเพื่อนโดนยิงอ้าวยิงกระสุนอยู่ทางนี้เล็งรอไว้เลยนะครับ เฮ้ยชึบโอ้ยไม่โดนแหละเน่าใน นั่งแม่งจริงไหม ฮ่า come on bitch นะบุกเลยดีกว่าอย่าไปหยองว้ายตกใจยิงแม่งตั้งสติแล้วยิง เฮ้ยไม่โดน แน่เมื่อกี้ยิงไม่โดนตกใจไอ้ขวางกูทำเหี้ย ไปชิวๆนิ่งรอไว้นะครับ เป็นใหญ่ใจต้องนิ่งนะครับผม อุ้ยช้าไปนิดเดียวนะครับ อัดตัวพังนะครับจุดๆนี้ก้มรอไว้ก่อนฟังเสียงครับ ว่ามาหลังว่ะเฮ้ย ดีมากเยี่ยมนิ่งรอไว้นะครับนิ่งรอไว้อย่างนั้นแหละอย่างนั้น นิ่งรอปั๊บ โอ้คุมไกลครับคุมไกลโอ้โหเพื่อนใช้ได้ครับใช้ได้เยี่ยม เรียบร้อย เรียบร้อยค่ะ ล่วงไปยืนเรียงกันทำไมไม่ดีไม่ดี ว้าย แอะ ผมมีเซนส์ว่ามันอยู่ข้างบนนะ โอ้โหเซนส์แรงนะเนี่ย สัมผัสถึงพลังงานบางอย่างได้บริเวณนั้น พลาดได้2นัดนะหรืออาจจะนัดเดียว โอ้เรียบร้อยยังไม่พลาดนะยังอยู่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  รอไว้ก่อนรอไว้ก่อน ยัง โอ้โหเรียบร้อย เรียบร้อย คิวเยอะนะคิวไปเยอะคิวไปเยอะ โชว์อาร์คสไตล์บูกันนะครับผม ถามว่าอาร์คเล่นเป้าอะไรนะผมจะเล่นเป้าเลเซอร์นะไม่ค่อยได้ใช้เป้าธรรมดานะเป้าเลเซอร์มันดูง่ายกว่าสำหรับผมนะ แล้วก็เป็นเป้าที่ผมแนะนำด้วยแหละ เฮ้ยนัดเดียวขอนัดเดียวมันตายแล้ว แล้วมันไม่วิ่งออกมาเว้ย ตัวนอกอ่ะ บวกเลยดีฝ่าไอ้จ๊ะจ๊ะจ๊ะเอ๋ ว้ายไม่เอา <laughs> ไม่ใช่ครับมีคนถามว่าพี่ดีมหรือเปล่าไม่ใช่ครับอันนี้ผมทศกัณฐ์นะอยู่ที่ตัว นางมนโทนะที่ตัวดิมมี่นะ โปรดอย่าเข้าใจผิดโอ้โอ้มึงจะโดดไปไหน แน่เห็นปืนโผล่ไอ้หำนี่มึงมอบมึงลงมามอบมึงลงมามอบเลยมึงมามอบเดี๋ยวนี้ โอ้โหลงไป บุกแล้วจ้า เปิดเกมลุกเต็มที่ วู้ฮู้ ขยับไอแพดแป๊บเกะกะโต๊ะ เอาละเปิดเกมลุกเต็มที่วู้ฮู้ไม่เจอใครเลยว้าว เราไว้อ้าวทางซ้ายโดดก็หนาวสิจ๊ะ เย็นไว้ชนะไว้ชนะไว้อย่าได้กินอ้าวฮู้ แอะ โอเคหลบก่อน ต้องเอาเทียตัวไว้หมดหลุด ใจเย็นอย่าเพิ่งแป๊บนึงพักบาดเจ็บก่อน ทดเวลาบาดเจ็บแป๊บ เอ๊ะมาด้านข้าง โอ้ยโอ้ยสแต็กสแต็ก ล่วงไป นะรีวิว AUG E-Sport นะฮะ damage 29 หน่วย แรงสะใจโจรเหลือเกิน โอ้ยพังครับอัดตัวพัง ระเบิดจ้า โอ้ยพังสิจ้า มาฮะเดี๋ยวจะเปิดเกมลุกนะฮะ4 3 2 1ลบไปลบเป้กันมาแล้วครับเอ้ยไม่โดนเลยเฮ้ยโอ้โหขอรูดหัวเท่ๆหน่อยว้ายโคตรกากเลยเหี้ยทำอะไรของกูเนี่ย <laughs> อะไรเนี่ยแม่งรูดไม่โดนเลย เมื่อกี้โชว์กากกันไปนะเอาใหม่เอาใหม่ขอโอกาสครับพ่อแม่พี่น้องขอโอกาสขอโอกาสครับพ่อแม่พี่น้อง ผมสัญญาครับพ่อแม่พี่น้องรอบนี้ผมจะทำให้ดีที่สุด มาแล้วพระเอกมาแล้วโอ้โหเกลื่อนเลยเฮียกูจะยิงใครดีเนี่ย แม่งวิ่งเข้าไปแม่งมาเสือหรือว่ามันเปลี่ยนกระสุนแล้วยิงรอไว้ก่อนเดี๋ยวแม่งโผล่มาชนลูกปืนกูนั่นไงมาแล้วนั่นไงแตกชนลูกปืน <laughs> หลบไปหลบไปพระเอกมาวู้ฮู้เรียบร้อยพระเอกตาย แบะแบะอู้ล่วงเลยนอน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 สองตัวพระเอกมาแล้วหลบไป ไม่ขอตัวท้ายขอ
Red team win.
ฟินเบยหาห้องต่อ ยิงยิงยิงปิ้ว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  หาห้องหาห้อง Red Rock Red Rock Uptown Uptown Burning Hall Hall Smoke แอะ Safari มาชูปิชู เฮ้ยห้องไปไหนหมดเนี่ย บ้าจริง นะ วันหยุดสบายๆ นั่งเล่น PB ยิงทั้งวี่ทั้งวัน เฮ้ย เจอเบอร์นี่คอแล้ว ลุยเลย ตืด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  ไปไปไป go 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 ไปแม่งน้อย สวัสดี save กระสุนนะครับ เจอค่อยยิงไม่เจอก็เก็บกระสุนเอาไว้นะอย่ายิงมั่วนะ เรียบร้อย ตั้งสติให้ดีนะครับผมอย่าโลกนะในการเล่นปืนทุกประเภท มา ยิงรอแล้วมา เฮ้ยพวกรุด ชู เซ็งเห็บเซ็งเป็ดเซ็งไก่ หมดหลุดจ้า โอ้ยล่างมาหนึ่งตัว เก็บไว้ไม่ได้เล็งรอไหม โดนเก็บไปก่อน รู้เลยอยู่ตรงไหนเราไปอีหนู เชิญหลวงตามสบาย โอ้ยแม่งเอ้ยโดดหาปืนคู่เลยระยะประชิดนี้ปล่อยเมาส์เลยทีเดียว ทำ damage ได้เร็วมากครับปืนคู่กดปลืดปลืดปลืด โอ้ยปล่อยให้มันเข้ามาอย่างนี้ได้ไง มันโดดลงมาเดี๋ยว ใจไว้ก่อนให้เพื่อนล่อก่อน ต่อยครับมึงปึ้มปุ๊บ คำนวณมาอย่างดีครับ ผ่านการคำนวณมาอย่างดีครับผม ต้องไม่พลาดนะครับชุดนี้โอ้โหเตือนเลยไม่รู้จะยิงใครดีแม่งเฮ้ยเยอะจริงๆโอ้ยข้างหลังก็มา เดี๋ยวตัวนึง มันโดดลงมาเดี๋ยวขอคำนวณก่อนทีละอย่างทีละอย่าง โดดป่ะโดดป่ะยังไม่โดดเลยมาแล้ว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 ให้มันมา ดีครับต้องคำนวณให้ดีนะครับผม โดนไปหนึ่งนัดนะฮะ เรียบร้อยครับยืนยิงครับอย่าโลกนะครับมันยังไม่เห็นครับอย่าโลกครับอย่าโลกนะสำคัญครับ สำคัญสำคัญ เฮ้ยมกหลุด ก้มก่อนเพิ่งยุ่งกับกู เอาละ โอเคตายไป โอ้โห ผิวไหวดูสายน้ำเออกูตายเลย แอะ โอ้ยผิวไหวดูสายน้ำโอ้ย sniper ยิงกูเอาเดี๋ยวไปแดกซะอ๋อกูเจอแล้วไอ้หำโผล่มาทีกูขอโอกาสครับพ่อแม่พี่น้องขอโอกาสโผล่มาทีขอโอกาสขอโอกาสไอ้ตายให้กูเถอะมานี่มอบทีเดียวเองโอ้ยเด็กเหี้ย พกบอกมา HK69 รู้ชะตาเลยชิบหาย ประสบที่สุด เคลียร์บนก่อน อยู่ใช่ไหมมันอยู่หรือเปล่า นั่นไงกูว่าแล้วกูปาติด เพื่ออะไรไม่เข้าใจ โอ้ไม่ เรียบร้อย พลาดมากๆ พลาดแค่ครั้งเดียวก็พอแล้วชีวิตนี้ตายไปมึง โอ้ยขอหัวเถอะขอหัวขอหัว ไม่ได้เลยฮะณจุดนี้ต้องสะบัดแล้วนะฮะโอ้โหเรียบร้อยระเบิดเปิดทางก็เข้าเลยนะโอ้โหตายเกลื่อนเลือกยิงไม่ถูกเลยแม่งเอ้ยขึ้นไป โอ้ไม่มีใครเลย รอตรงนี้ดีกว่า โอ้ทางนั้นทางนู้นไกลๆพยายามอย่าซูมนะเพราะถ้าซูมปุ๊บมันจะมองเห็นมันด้านบนเวลามันโดดลงมา มุมเป็นมุมอับ เปิดมุมอย่างนี้ดีกว่านะ นี่ ตายกู ไอ้ แม่งนี่ก็ยิงพกระเบิดจังเลยหาย โอ้โหผิวเหลือเกินนะ ไป รอบกูจะตาย นุ่งนิ่งนุ่งนิ่งกรุงกริงกรุงกริงปุ้งปิงปุ้งปิงปุ้งปิง ไปสัตว์ โอ้ยโอ้ยล่วงไหมครับล่วงสิครัชอัดตัวนะฮะโอ้ยจังหวะนี้ยังไงครับอัดตัว3 นัด3 นัดแล้วทำไป3 นัดแล้ว4 นัด 5 นัดเรียบร้อยตาย กรุงปริงกรุงปริง กรุงปริงชิบหายแล้วกูลงมาผิดที่กูปาระเบิดแล้วกูหนีว้ายเจอข้างหน้ากูเลยไปแล้วไปแล้วไม่ยุ่งเรื่องนี้นิวจะไม่ยุ่งโอ้โหกูรอดเฉยเลยนะตั้งสตินะ สติมาปัญญาเกิดนะสติเตลิดก็ตายหาไปโอ้โอ อยู่ข้างหลัง โอ้ย กดมั่ว เดี๋ยวนะเหมือนล่างจะมาตั้งไงล่างมาจริงด้วยกูว่าแล้วทำไม ฟาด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 เอ้ยจะแพ้ได้ไงเนี่ย มากูรู้ข้างล่างมี อ้ายไม่เอาอย่ายุ่งกับกู <laughs> ตัวเดียวกูขอรอแล้วกัน
Blue team win.
บ้า ลุยต่อลุยต่อ ลุยต่อ หาห้องหาห้อง เบิ้ลฮอเบื่อแย้ว เย็กยอกเหยื่อแย้ว นุ่มนวล หาห้องกัน เงียบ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  Jesus Camp พอร์ตนะครับว่าที่จริงอยากได้พอร์ตนะครับบ้างนะแต่หาห้อง deathmatch ยากมากไม่ค่อยได้เจอพอร์ตนะครับบ้าง จริงๆมีแต่ห้องบอทพอร์ตนะครับบ้า ของหมดแล้ว มา Red Lock Red Lock นะไม่ใช่ Red Lock
Okay, let's go.
ไป โอ้โหเปิดได้อย่างแม่นยำในจังหวะนี้
Headshot. Double kill.
โอ้ยพลาดไป3นัดด้วยกัน มาสิคัสมาสิคัสจะยิงต่อนะ เอ้าไม่ตายซะงั้น
Triple kill.
เทียตัวต่อคิวต่อคิว อย่ามั่วอย่ามั่วต่อคิว ไปแล้วไปแล้วไม่ไปตัดสินใจไอ้ยังไงยึกยึกยักยักเดี๋ยวมึงเจอกู มานี่เล็งรอแล้วมา ตาแตก นี่ละ แอะเบิดไม่ถึง เล็งรอไว้มาแล้วมาแล้วมาแน่ ยิงแสงแม่งก็ได้
Triple kill.
ตัวพังว้ายอย่าเพิ่งยิงกู
Chain killer.
ตั้งสติให้ดีนะเอ็ดมันนี้มา ยังไม่ตาย ดูตรงหน้าต่างนะสังเกตนะถ้ามีอะไรขึ้นไหววิวก็แสดงว่ามันมาแน่นอนมาแล้วครับ ขอเคลียร์ทางนี้ก่อนตอนนี้
Chain killer.
โอเค โดดลงมาข้างล่างหนึ่งตัวนะเห็นวิวเมื่อกี้มาจับไปแล้ว ปลอดภัย ระยะปลอดภัยเล็งข้างบนรอไว้กลางน่าจะออกคิดว่าไม่ออกเพื่อนอยู่ เล็งล่างต่อล่างยังไม่มีสองกลางต่อ
Chain killer.
โอ้ยเสียงดังอุ๊กเลยนะฮะ กระโดดมันแรง รอเพื่อนตายนะจะได้รู้ว่ามาทางไหน กดดู minimap ด้วยนะแต่จริงๆ deathmatch ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ โว้ย
Chain killer.
ตั้งสติใจเย็นมุมเล็กก็ยิงได้นะครับ เอาละ มามอบแบบนี้โอ้โหเรียบร้อยเพื่อนเพิ่งเก็บยิงเพิ่งเก็บเจ็บ อยู่ข้างหน้านี่เอง เปลี่ยนมุมกันบ้างนะครับ กฎของการเล่น FPS นะครับทุกเกมยิงได้แล้วต้องเปลี่ยนมุมศัตรูจะรู้ทางเรานะ โอ้ยข้างบนรู้เลยชัดเจนนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเราไปดักยิงตัวสกานี่ มา เชื่อ ยังไม่ได้มอง อุ้ย เดี๋ยวรอครับเต็นแรงเต็นแรงนะ โอ้ยเต็นแรงนะต้องบีบหัวอย่างเดียวนะ แต่ถือว่า AUG นี่เป็นปืนที่ค่อนข้างจะสมดุลมากนะเพราะว่าใช้ในการอัดตัวก็ได้ยิงหัวก็ได้ ความแม่นยำก็ค่อนข้างจะสูงอยู่แล้วด้วยนะ คุมเชิงอยู่ข้างนอก กินได้นานนะฮะมุมนี้จริงๆมันไม่เรียกว่ามุมหรอกนี่ว่าเปิดให้ยิงนะเปิดโอกาสให้ยิงโอ้ยมาแล้วข้างล่าง ตาไวใจนิ่งเท่านั้นพอนะครับ ตาไวความเร็วมือนะครับนี่เพื่อนตายทางนี้ต้องรู้แล้วครับอ้าวกลางผ่านแป๊บมาไม่มาไม่มากลับมามุมล่างต่อนะครับ มุมล่างยังไม่มาตัดสินใจมุมกลางนะครับ โอ้ย มุมล่างมานะครับตาไวจาไวใจนิ่งครับ บนบนบน เก็บมุมนะถ้าเปิดมุมตรงนี้มุมล่างจะเห็นนะครับเพราะฉะนั้นเดินมาชิดขวามุมนะเก็บเพื่อนไปปุ๊บเปลี่ยนมุม สูตรนี้ไม่มีอะไรมากครับ อยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ย นี่ใช้กระสุนฟุ่มเฟือยไปหน่อยไหมอ๋อ ก็ได้อีกตัวหนึ่งได้อีกตัวนึง10 นัดได้อีกตัวนึง10 นัดผมยิงได้อีกตัวนึง ดูก่อนหายเหยื่อหายเหยื่อ อยู่ไหนจ้า โอ้ยโอ้ย ได้ไปกี่ตัวอู้15 ตัว ไม่ น้องถูกชื่อแดงขึ้นแสดงว่ามี ว้ายไม่เอาไม่สู้บึ้ม ยืนดูมันตาย ตั้งใจจะดี อุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ย เอาเทียตัว บ้าบ้า
Red team win.
แอะ หาห้องใหม่นะครับ อีกสักห้องแล้วกันคลิปนี้อู้ supply base พอดีเลยนะฮะโอ้โห หวานฉ่ำหวานฉ่ำด่านนี้ AUG นี่ดึงประสิทธิภาพออกมาเต็มที่นะครับ วิ่งไปลูดหัวลูดหัวโบลโบลูดโบลูดโบโอ้ โอ้ my god ทำไมมันมาดันมันหน้าบ้านอย่างนี้ล่ะลูก เอ้าติดกล่องหู ทำอะไรเนี่ยบ้าจริงไม่ทันทำอะไรเลยตายโชว์ ดันออกไปหน่อยสิลูกเอ้ย มันดันมาเต็มบ้านแล้วโอ้ย เปลี่ยนรูปแบบการลบเป็น formation A formation A คือจะหลบอยู่บ้าน โอ้ย ยิงเอายิงเอานี่มอบ
Double kill.
ค่อยๆเคลียร์เป็นไป มา โอ้ยไม่โดน อันนี้ผมพลาดเองอะ ให้มันขึ้นมาแล้วกันเอ้าขึ้นมาได้ไงเนี่ยเฮ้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 ยมุมนี้ขึ้นมาได้ไงเนี่ยเฮ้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 ยเป็นไปไม่ได้อ้าวหลุดไปแล้วชิบหาย เฮ้ย ขึ้นมาไม่ได้
Headshot.
เอ้าระเบิดกระเด็นน้อยไปอีกเฮ้ย บ้าจริง
Kill.
ครับลูดหัวครับมุมนี้โอ้โหไม่มีเลยอ้าอย่าพึ่งได้ไหม ไม่ได้แดกกูหรอก เอ้าดิมมี่โทรมา ว่าไงดิมมี่
ทำอะไรอยู่
ยิง PB อยู่
อะไรนะ
ยิง PB อยู่
แล้วไง
มันไม่เลี้ยวไงก็โดนยิงตาย <laughs> บ้าจริง โอเคเดี๋ยวคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผม
Chain stopper.
ดิมมี่โทรมา